จ้าละก็ขอขอบคุณพ่อที่ให้โอกาสหลาแต่บมมีพี่อพาแครงสีบมมีหลานในมือนี้ นี่คือความหากกักปี่น้องนะครับโดยความมากความแพงถึงจะไม่ใช่พ่อลูกด้วยสายเลือดนะครับแต่ก็คือความผูกพันที่อบอุ้มดูแลกันตั้งแต่วินาทีแรกที่ไปรับจนถึงวินาทีนี้ขันบอมมีเสียงมีหัวกับขันบอมมีน้องปุษกรขันบอมมีพี่น้องอบอุ้มเอานะครับคือจะมีอาอาสักหน้าพ่อน,นาซูมือนี้นะครับ พ่อดีใจที่ได้ลูกมาเป็นลูกได้ลูกพก่อก็ว่มียังให้ดองนอกจากความหักแล้วก็ความมังดีแล้วก็ดูแลลูกดูแลดูแลลูกนะครับบ้านสางล้งางังใยญงๆใครเห็ดห้องไว้ให้ลูกลูกมาอยู่น้ำ แต่ว่าอีหลาก็มีพาราต้องดูแลยาญดูแลขอบครัวคือกันแต่ว่าพ่อกะอยากบอกลูงว่าอยากให้ลูกสบายใจกับเข้ามาขอบครัวที่พ่อมีให้เพราะอยากให้ลูกน้อยใจอยากให้ลูกรู้สึกว่ายาหอยยาแตงอาไม้อาเทบโมนี่มันคือขอบครัวของเจ้าทุกคนหักเจ้าพ่อกะหักหักที่สุดจักสี่าจังแดนครับ คือปื้มใจครับมือนีอยากบอกลูกว่าอยากให้หนูอย่าง,ง,างนห้มีความสุขพ่อสพอร์ตลูกอยู่ข้างๆกับทุกๆเรื่องบอกว่าสิเป็นเรื่องใดกระซังพอรับฟังหนูได้เบิดแล้วพ่อก็ายอมรับในความเป็นอาอายแซกุนาพรขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกพ่อเด้ออิหละพอหากลูก ี่คือความหา,าของหูกพันธีโนโ่วีนอและกับในอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะคะย่าหนุค่ะหมหนูก็ขอขอบคุณคุณย่าที่ให้โอกาสหนูถ้าไม่มีคุณย่ากับพ่อก็คงไม่มีหนูในวันนี้แล้วก็ขอขอบคุณย่าที่คอยสอนคอยตักเตือนหนู หนูอาจจะดูไปบ้างหนูก็ขอโทษนะคะขอให้หนูจเจริญเจริญท่ลูกบางทีจะอาจจะเป็นคนที่ดูที่ดอ่านห,หนูก็จริงแต่นั้นมันคือความรู้สึกอย่างที่หนูเป็นคนเก่ง อยากให้ลูกรักได้ดีแต่ไม่ได้มีเจตนาอะไรที่จะให้อิจาแต่ไม่ก็คือความหักอย่ามีต่อหนูดนะลูกความกอดที่อบอุอนน่นนะคะขอให้หนูมีคนรักมากมายย่าอยู่ข้างๆหนูเสมออยากให้หนูสำเร็จอยากให้หนูมีทุกอย่าง ในวันข้างหน้าให้หนูเจริญเจริญนะลูกนะเบาเฮา,าความในใจเบาความในใจเบาอยากขอบคุณอีหยังพ่พอพ่อแม่แม่เพื่อนยาญาเฮาแสดงออกมาให้เพื่นรับรู้ได้ลูกค่ะแล้วก็ขอขอบคุณพอออดที่คอยบอกค่อยสอนค่อยเตือนอีหละ จ้าลากะ่ะขอขอบคุณญาแตงที่ยาไปฮับละนี่คือความรักนะคะความอบอุ่นที่ย่าก,กับหลานมีให้กันน้อฟพี่น้องเนาะ ลาก็ขอขอบคุณยาหอยดจากที่ไปหับอีหลามาตักแต้มมือแรกนี่คือความเมตตานะคะที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวเสียงวีหกนะคะมอบให้กับน้องอาอายของเฮาเนาะจะ้ะลาก็ะขอขอบคุณยาลัำ ที่คยอยู่เคี่ยง้างหลามมาโดยตลอดเลี้ยงหลามมัตั้งแต่ในน้อยทุกคำดาทุกคำอบรมสั่งสอนมีแต่ความหัก